สวัสดีค่ะ วิธีทำเสื้อตัวนี้นะคะ ให้เพื่อนๆลอกแพทเทิร์นเสื้อตัวหลวมค่ะ โดยลอกมาถึงเส้นสะโพกล่างเลยนะคะ ตัวนี้แนททำยาวถึงเส้นสะโพกล่างเลยค่ะ เริ่มแรกเราจะมาปรับในส่วนของคอเสื้อกันนะคะ ให้วัดจากจุดนี้ถึงจุดนี้ค่ะ ของแนทวัดได้ สิบสี่ เซนนะคะ ต่อไปให้นำความยาวที่เราวัดได้นะคะ มาหารด้วย หก ค่ะ ของแนทวัดได้ สิบสี่ หาร หก ก็จะได้ สองจุดสาม นะคะ แนทก็จะวัดจากจุดนี้ลงมา สองจุดสาม เซนค่ะ และวัดจากจุดนี้ลงมา สองจุดสาม เซนค่ะ และใช้ไม้โค้งนกแก้วโค้งคอใหม่ได้เลยค่ะ ชิ้นหลังก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ วัดจากจุดนี้ลงมา สองจุดสาม เซนค่ะ และวัดจากจุดนี้ลงมา สองจุดสาม เซนเช่นกันค่ะ จากนั้นใช้ไม้โค้งนกแก้วโค้งคอหลังใหม่ได้เลยค่ะ ต่อไปมาทำในส่วนของสาบคอเสื้อชิ้นหน้ากันนะคะ ให้วัดจากจุดนี้ลงมา ห้า เซนค่ะ วัดจากจุดนี้ลงมา ห้า เซนเช่นกันค่ะ จากนั้นใช้ไม้โค้งนกแก้วโค้งค่ะ ต่อไปก็มาทำในส่วนของสาบเสื้อชิ้นหลังค่ะ วัดลงมา ห้า เซนค่ะ จากจุดนี้วัดลงมา เก้า เซนค่ะ ใช้ไม้โค้งนกแก้วโค้งตรงนี้นะคะ จากนั้นวาดสัญลักษณ์สันทบในส่วนของสาบเสื้อชิ้นหน้าและชิ้นหลังค่ะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนที่ผ่าของเสื้อชิ้นหน้ากันค่ะ วัดจากตรงนี้เข้ามาสามเซนค่ะ และวัดจากตรงนี้เข้ามาอีกสามเซนค่ะ จากนั้นให้ขีดเส้นยาวลงมาทั้งสองเส้นเลยค่ะ แล้ววัดจากส่วนนี้ลงมา หนึ่งจุดห้า เซนค่ะ ส่วนนี้ก็ หนึ่งจุดห้า เซนเหมือนกันค่ะ จากนั้นให้หาวัสดุอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นวงกลมมาช่วยโค้งในส่วนตรงนี้ค่ะ จากนั้นให้ทำสัญลักษณ์สันทบทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังค่ะ ต่อไปเราก็สามารถวางแพทเทิร์นลงบนผ้าเพื่อตัดผ้าได้เลยค่ะ เริ่มจากชิ้นหน้านะคะ ตรงส่วนนี้เป็นสันทบค่ะ และตรงนี้ให้เผื่อเย็บโดยรอบที่หนึ่งเซนค่ะ ส่วนชายเผื่อเย็บที่สองเซนค่ะ ชิ้นหน้าตัดทั้งหมดหนึ่งชิ้นนะคะ เมื่อเราตัดเสร็จนะคะ เราก็จะกดรอยในส่วนนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะตัดในส่วนนี้ออกแค่ด้านเดียวนะคะ ต่อไปเป็นส่วนของสาบคอเสื้อชิ้นหน้านะคะ ตรงนี้เป็นสันทบนะคะ และเผื่อเย็บโดยรอบที่หนึ่งเซนค่ะ ตัดหนึ่งชิ้นค่ะ และมาต่อกันที่ส่วนเสื้อชิ้นหลังค่ะ ตรงนี้เป็นสันทบค่ะ เผื่อเย็บโดยรอบตรงนี้ที่หนึ่งเซนค่ะ ส่วนชายเผื่อเย็บสองเซนค่ะ ชิ้นหลังตัดหนึ่งชิ้นค่ะ ต่อไปมาในส่วนของสาบคอเสื้อชิ้นหลังนะคะ ตรงนี้เป็นสันทบค่ะ เผื่อเย็บตรงนี้ที่หนึ่งเซนค่ะ ตัดทั้งหมดหนึ่งชิ้นเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะก็ให้เตรียมแพทเทิร์นแขนเสื้อตัวหลวมค่ะ โดยที่ไม่ต้องปรับแต่งส่วนใดเลยนะคะ และในส่วนของความยาวก็ให้กำหนดความยาวที่ต้องการได้เลยนะคะ อย่างของแนทความยาวตรงนี้จะอยู่ที่ สิบแปด เซนค่ะ ต่อไปก็สามารถวางแพทเทิร์นแขนเสื้อลงบนผ้าเพื่อตัดผ้าได้เลยค่ะ ตรงส่วนนี้เป็นสันทบค่ะ และเผื่อเย็บตรงรอบนี้ที่หนึ่งเซนนะคะ ส่วนชายเผื่อเย็บที่สองเซนค่ะ ตัดทั้งหมดสองชิ้นค่ะ เมื่อตัดผ้าเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็ให้ใช้กระดาษคาร์บอนและที่กดรอยกดรอยตามส่วนต่างๆได้เลยค่ะ ในส่วนที่ผ่าของเสื้อด้านหน้าให้กดรอยด้านถูกได้เลยค่ะ กดแค่ด้านเดียวนะคะ จากนั้นก็ให้ตัดแยกส่วนนี้ออกมาแค่ด้านเดียวนะคะ ต่อไปเราจะขีบในส่วนของสันทบนะคะ ทุกชิ้นเลยเพื่อบอกตำแหน่งว่าตรงนี้เป็นส่วนของตรงกลางค่ะ และขีบในชิ้นนี้ ชิ้นนี้นะคะ แขนมีสองชิ้นนะคะ ขีบทั้งสองชิ้นเลยค่ะ ชิ้นหลังกับชิ้นหน้าก็ขีบเหมือนกันเลยค่ะ ผ้าทั้งหมดของเราก็จะได้ตามนี้เลยนะคะ ในส่วนนี้เป็นสาบคอเสื้อชิ้นหน้าค่ะ ส่วนนี้เป็นสาบคอเสื้อชิ้นหลังค่ะ และส่วนนี้เป็นแขนเสื้อค่ะ มีทั้งหมดสองชิ้นค่ะ ต่อไปเป็นเสื้อชิ้นหน้าค่ะ และสุดท้ายเป็นเสื้อชิ้นหลังค่ะ อุปกรณ์ต่อไปที่ต้องเตรียมนะคะ ก็คือกระดุมค่ะ แนทใช้ขนาดหนึ่งเซนนะคะ และยางยืดค่ะ แนทจะตัดเผื่อออกมาความยาวที่หกเซนนะคะ เวลาเราเย็บเราก็จะพับครึ่งค่ะ และโผล่ในส่วนนี้ออกมานะคะ ในส่วนของเสื้อชิ้นหน้านะคะ เราจะโพ้งตรงจุดรอยผ่าค่ะ ต่อไปให้พับในส่วนที่เราโพ้งไปด้านผิดค่ะ จากนั้นก็เย็บตรงกลางของรอยโพ้งค่ะ เย็บรอบรอยผ่าของตัวเสื้อเลยค่ะ ต่อไปให้ประกบเสื้อชิ้นหน้าด้านถูกและชิ้นหลังด้านถูกชนกันค่ะ จากนั้นให้เย็บและโค้งในส่วนของไหล่ค่ะ และข้างลำตัวค่ะ ต่อไปพับในส่วนของชายเสื้อเข้ามาครั้งละหนึ่งเซนค่ะ จากนั้นกัดเข็มหมุดไว้รอบชายเสื้อเลยค่ะ เย็บตรงนี้ค่ะ ต่อไปในส่วนของแขนเสื้อนะคะ ให้หันด้านถูกชนกันค่ะ เย็บและโค้งในส่วนของแขนเสื้อให้ติดกันค่ะ ต่อไปให้พับในส่วนของชายแขนเสื้อเข้ามาครั้งละหนึ่งเซนค่ะ และกัดเข็มหมุดให้รอบชายแขนเสื้อเลยค่ะ เย็บรอบชายแขนเสื้อทั้งสองข้างเลยค่ะ กลับด้านแขนเสื้อให้ด้านถูกออกมาค่ะ จากนั้นนำส่วนของแขนเสื้อสอดเข้าไปในชิ้นของตัวเสื้อค่ะ โดยให้ด้านถูกชนกันค่ะ จากนั้นกัดเข็มหมุดยึดไว้รอบแขนเสื้อเลยค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะ เย็บและโค้งรอบแขนเสื้อค่ะ กลับเสื้อด้านถูกออกมาค่ะ ประกบสาบคอเสื้อด้านถูกชนกันค่ะ เย็บและโพ้งในส่วนนี้ให้ติดกันค่ะ ต่อไปให้ขีดเส้นมาถึงจุดที่เรากดรอยไว้เลยนะคะ ต่อไปให้นำในส่วนของสาบคอเสื้อด้านถูกมาประกบกับตัวเสื้อด้านถูกค่ะ และกัดเข็มหมุดยึดไว้โดยรอบเลยนะคะ จากนั้นกลับด้านเสื้อมาด้านหลังค่ะ ให้ใช้กรรไกรตัดในส่วนนี้นะคะ ตัดทั้งชิ้นของสาบเสื้อและตัวเสื้อด้านหลังเลยค่ะ ต่อไปให้นำยางยืดพับครึ่งค่ะ วางในส่วนตรงนี้นะคะ ให้เลยมาหนึ่งเซนค่ะ และห่างจากจุดตรงนี้ หนึ่งจุดห้า เซนค่ะ เย็บในส่วนของคอเสื้อค่ะ ต่อไปให้ขีดในส่วนมุมตรงนี้นะคะ ระวังอย่าให้โดนเส้นด้ายที่เย็บไว้นะคะ และตัดส่วนเกินของยางยืดออกค่ะ จากนั้นก็ขีดส่วนโค้งรอบคอเสื้อเลยค่ะ ต่อไปให้โค้งในส่วนนี้ค่ะ กับในส่วนของสาบเสื้อเข้าไปด้านในค่ะ รีดให้เรียบร้อยค่ะ เย็บกดรอยตรงส่วนนี้ค่ะ เย็บกระดุมติดตรงส่วนนี้ได้เลยค่ะ เสื้อตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ